อันว่าน้ำขันนี้คือวิเศษอุทกัง มีพลังเหลือหลายสิทธิ์ไปถึกไผแล้ว สิมีเงินคำแก้วแนวมงคลลำคา มียศถามากล้นบ่จนแท้แต่อย่างใด สิทธิ์ไปเหนือไปใต้ถึกไผก็ตามสร้างปัญญา ใสสว่างแจ้งเห็นหูปองธรรม ไผผู้มีกรรมหายสีซ้ำบายหายสวงเอ้ยเจ็บน่วงปวดร้าวข้าวนี้สีสวงหาย น้ำวิดไฟขันนี้พระโมนีจอมปราดศาสดาเอกแก้วประท่านแล้วจังสิเฮ็ดไป ถือคนไข้เจ็บไอปวดปวงกะสิหายสวงเนื้อมีแห้งฝืนสวงเศร้า ถือแม่ยาย่ายเท่าผมขาวแขวร้อนหนังย่อนย่อนกะสิหลอนตั้งขึ้นสองเต้าเต็งตึง ถือพ่อปูตาเท่าผมขาวเสียงฟ้าวสิกลับเต้ามา เป็นบ่าวซ้ำหน่อยแข็งแรงขึ้นกว่าหลัง มีพลังปานสร้างเตปิดดังอยู่ทวนทวน มวนหมู่สาวซ้ำหน่อยกะสันโออาวน้ำถือคนดำคนแหล่สิกับขาวเคียงมื่น อายุยืนหอดรอยงามจ่อยดังมาที ถือคนดีกะสิดีไปหน้ามีวิชาหลายซอ ถือคุณแม่คุณพ่อทั้งพ่อลุงแม่ป้าอาวอาพุ่นกะแห่งดี น้ำขันนี้มีคุณอันวิเศษสามารถปัดเหตุห่อนให้หายจ่อยเสื่อมสูญ ไผมีบุญก็เลยถือกน้ำวิดไฟฟงใส มีศักย์ใหญ่เลิศล้ำเจริญขึ้น ควรสุคน